กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนครับผมในยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่เกม FC Online ครับผมในวันนี้อยู่กับทีมฟรี X Samba ครับทีมฟรี X Samba หรือว่าสายฟรีบราซิลของเรา อี พี นี้ อี พี ที่สามคุณผู้ชม ปัจจุบันเนี่ยเราได้ทางด้านของเปเล่ตั้งแต่คลิปที่แล้วมาแล้วเนาะเดี๋ยวพาคุณผู้ชมมาดูทีมกันก่อนครับผมนะหน้าตาทีมเนี่ยประมาณนี้ด้วยครับวันนี้ได้เวลาที่เราจะมาช้อปปิ้งกันละคุณผู้ชมตังผมเนี่ยมีอยู่ประมาณแค่ หนึ่งร้อยสิบห้า เอ็ม นะครับซึ่งมันซื้ออะไรไม่ได้อยู่แล้ววันนี้มาเปิดของกันแล้วเดี๋ยวมาช้อปปิ้งกันนะฮะทุกคนครับเราจะมาทำให้มันเป็น full บราซิลจริงๆแต่ในส่วนตำแหน่งที่มันมีอยู่แล้วเนี่ยไอ้พวกตัวฟรีเนี่ยอย่างโรนัลโด อาร์ ไนน์ เนี่ยผมจะใช้ไว้ก่อนนะทุกคนครับผมจะเก็บไว้ก่อนแล้วก็ตัวโรเบโตคาร์ลอสเนี่ยผมยังจะเล่นตัวนี้ก่อนนะครับเอาไว้มันหมดจริงๆเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาเสริมสำหรับตำแหน่งพวกนี้นะครับส่วนเซตนี้ก็ผมน่าจะเป็นเซตที่ผมจะซื้อมาเล่นก่อนสำหรับคลิปนี้ครับคือมองภาพรวมเนี่ยน่าจะเสียประมาณสัก สองถึงสาม แสนคิดว่าไม่น่าเกินนี้ครับเพราะว่าเรา on มาก็ไม่ได้ on เยอะทุกคนครับน่าจะประมาณไม่ถึงสิบวันถ้าเกิดว่านับจากคลิปที่แล้วครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอเซตนี้ก่อนทุกคนครับเรามาหา เอส วี พี เพิ่มจากกิจกรรมนี้กันคุณผู้ชมครับปัจจุบันเนี่ยเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูนะฮะแต่มันก็ยังเหลือให้เรา on อยู่ประมาณสิบกว่าวันนะครับแล้วก็วันนี้ที่จริงผม on เสร็จไปแล้วแต่แบบเหมือนมีการเปิดใช้ไงตื่นไม่ทันคุณผู้ชม <laughs> stream ก็ไม่ได้ stream เลยวันนี้นะเพราะว่าตื่นไม่ทันนะก็เลยแบบเออมาอัดคลิปแล้วกันครับถือโอกาสวันนี้เคลียร์คลิปไปเลยครับสองคลิปรวดนะครับเดี๋ยวอัดตัวนี้เสร็จผมมีไปอัดตัวแมนยูด้วยนะครับเอามาครับ เอส วี พี มาเจ็ดวันนะเจ็ดวันโอ้โหเชี่ยเงินล้วนเลยคุณผู้ชม กลัวเราแบบไม่ร่ำรวยหรือเปล่าครับออกเงินมารัวๆครับ เอส วี พี มาหนึ่งวันก็ยังดีครับแล้วก็คลิปนี้เราจะได้เปิดการ์ดใบนี้ครับเดี๋ยวมาดูกันว่าดวงเราจะดีหรือเปล่านะครับถ้าเป็นไปได้ขอตัวบราซิลได้ไหมนะครับถึงจะบอกว่าดองไม่ถึงสิบวันแต่ของดองก็น่าจะเยอะพอสมควรอยู่นะครับ เอส วี พี ของเราเนี่ยเหลือตรงนี้เจ็ดนะครับแปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามครับหนึ่งวันอย่างที่บอกครับเราปรับเป็นสองวันเพราะฉะนั้นผมจะเบิ้ลให้สองครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยตรงนี้ครับเราเพิ่งรับมาอย่างที่บอกไปยี่สิบสามชั่วโมงลอตเตอรี่ของเรามีทั้งหมดแปดสิบเอ็ดชิ้นคุณผู้ชมมาเสียดายหลังๆไอ้สองวันล่าสุดที่ผมดูแข่งเนี่ย จี เอ็ม เขาแบบไม่ได้แจก เอส วี พี เว้ยแอบเซ็งอยู่เหมือนกันนะครับมีความคาดหวังอยู่นะแต่เกมไม่แจก <laughs> จบแบบจบจัดนะครับอู้มีหมื่น เอ็ม ขึ้นมาด้วยด้วยครับ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้า ชิ้นครับมี หนึ่งพันเจ็ดร้อย อีกประปรายคุณผู้ชมครับแล้วก็ที่เหลือเนี่ยไม่มี บี พี ของเรามีหนึ่งร้อยสามสิบหกชิ้นคุณผู้ชมตรงนี้นะครับมาเดี๋ยวมาดูครับเนี่ยไอ้พวก แปดพัน เก้าพัน เนี่ยมาจากแข่งล้วนๆนะครับจะมีบางวันที่ผมพลาดบ้างอะไรบ้างด้วยครับแต่หลักๆเนี่ยไอ้พวกสายฟรีเนี่ยเก็บทุกเม็ดนะครับอาจจะมีพลาดแบบไอ้พวกการ์ดไอ้พวกอะไรนะแต่เงินรู้สึกว่าเก็บมาแทบหมดเลยครับเราตังเราขึ้นไปตรงนี้ครับเกือบ สองแสน เอ็ม คุณผู้ชมขอให้ได้ สองแสน คุณผู้ชมตรงนี้มาเลขจะได้สวยๆครับ สองแสนโอเคนะครับก็ถือว่าได้ทุนในการต่อยอดอยู่พอสมควรครับอย่างที่ผมบอกไปครับผมในคลิปนี้เราต้องการเงินประมาณ สามแสน ครับเพราะฉะนั้นผมว่าได้นะคุณผู้ชม มีการ์ดอยู่ทั้งหมดเนี่ยหนึ่งร้อยสิบแปดใบคุณผู้ชมครับก็จะมีการ์ดลุ้นบวกแปดหลักๆผมขอตัวบราซิลบวกห้าอะไรเงี้ยจะเป็นลูซิโอจะเป็นอะไรก็ได้ขอให้เราแบบไม่ได้ใช้ตังค์นะครับผมเอาหมดคุณผู้ชมยังไงสิหนึ่งร้อยสิบแปดใบไฟไหม ไม่ไฟครับบวกเจ็ดโอ้โหบวกเจ็ดตอเรส อือหือเกือบรวยคุณผู้ชมครับเฟอร์นันโดตอเรส สามหมื่นหกพัน ถ้าแปดน่าจะราวๆสี่แสนนะเนี่ยคุณผู้ชม โอ้โหแล้วตัวบราซิลไม่หลุดมาครับนี่ครับมูลค่ารวมที่เราเปิดได้ครับอัปเดตใหม่เนี่ยมันจะรวมมูลค่าให้เราเลยคุณผู้ชม หนึ่งแสนสามหมื่น เอ็ม นะครับโอ้โหแล้วดูครับตัวอื่นแม่งเกลือหมดเลยครับ ยังไม่มีบราซิลบวกห้าเลยเหรอ โอ้โหอย่างเกลือคุณผู้ชมลุงงี้น่าแยกดีกว่านะคุณผู้ชมครับ <laughs> แบบมันดูหมดแล้วมันหมดไปเลยคุณผู้ชมครับแบบเกลือไปเลยอะไรเงี้ย ลุงงี้น่าจะแยกหน่อยนะครับอ่ะเรามีการ์ดอยู่หนึ่งร้อยสิบแปดใบอ๋อตอเรสไม่ถึงสี่แสนขออภัยครับตอเรสถ้าบวกแปดเนี่ยแสนห้าเท่านั้นเองตอเรสเดี๋ยวผมขออนุญาตขายราคาสูงนะดูจากกราฟน่าจะซื้อขายออกอยู่นะครับ สี่หมื่น เอ็ม ตรงนี้คุณผู้ชมครับมีคนนี้ไม่รู้จักนะครับ จากบูเดสลีกาครับผมนะเป็นฟูเยอรมันใช่ไหมคนนี้ทำไมผมไม่คุ้นเลยวะ หมื่นสี่พัน นะครับแล้วก็จะมีเด็กเท้าครับผมนะ สูงไปคุณผู้ชมที่เหลือเดี๋ยวเราโยนราคาปกติก็ได้ครับถ้าไม่ออกเดี๋ยวเรามาโยนราคาต่ำครับหลักๆเดี๋ยวเราต้องไปช้อปปิ้งด้วยตังค์ที่เรามีก่อนแล้วกันนะครับถ้าออกไม่ออกยังไงก็ค่อยมาว่ากันคุณผู้ชมครับแต่ก็แอบเสียดายนิดนึงนะฮะคลิปนี้แบบเปิดการ์ดค่อนข้างเกลือนะฮะ แล้วก็ตัวบราซิลที่เราอยากได้ไม่ได้ด้วยคุณผู้ชมเอามาครับเดี๋ยวเรามาช้อปปิ้งรอครับผมนะมีตังค์อยู่ประมาณ สองแสน คุณผู้ชม สองแสน เนี่ยเฮ้ยเอเดสันผมซื้อตัวนี้แล้วกันคุณผู้ชม นะครับ หนึ่งพัน ค่อยมาตีบวกก็ได้ทุกคนครับบวกหกน่าจะไม่ได้ยากนะครับอ่ะเดี๋ยวเราค่อยแบบติ๊กๆทีละตัวครับผมนะตัวไหนมีขายตัวนี้ราคาต่ำครับริคาโดกาก้าเดี๋ยวขออนุญาตใช้ปีนี้ก่อนอันนี้คือผมนั่ง mark อะไรมาเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็ตัดไอ้พวกกองหน้าแล้วก็แบ็กซ้ายออกเรียบร้อยนะครับจะได้ประหยัดตังค์คุณผู้ชมครับหลักๆไอโดมันแบกเราได้อยู่แหละนะครับสำหรับ อาร์ ไนน์ ครับรวมถึงไอ้ตัวโรเบโตคาร์ลอส นะฝั่งนี้ที่จริงมีในหัวเนี่ยมีคาฟูนะ แต่คือแบบอยากลองเล่นดูนะคนดูแนะนำมาใน stream บอกว่าตัวเนี้ยเก่งนะครับตัวนี้ดุจัดๆสำหรับไมคอนนะครับ ส่วนตัวก็ยังไม่มีโอกาสได้เล่นครับอุ้ยตูตะอันนี้ชอบฮะราคาต่ำด้วยซื้อมานะครับผมซื้อได้นะตัวนี้ผมค่อนข้างชอบนะครับอ่ะซื้อมาก่อนครับคุณผู้ชม อ่ะตอนนี้เหลือสี่ตัวกับเงิน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน คุณผู้ชมครับอันนี้คือยังไม่รวมตั้งแต่ขายออกด้วยนะ โจลิงตันเหรอที่จริงผมว่าตั้งต่ำได้ นะครับคือคนขายเยอะนะครับอ่ะลองประหยัดตังค์ดูครับคุณผู้ชม นะครับถ้าเกิดว่าไม่ได้ยังไงเดี๋ยวค่อยมา bet ขึ้นไปหรือว่าอาจจะมาซื้อก็ได้
A few moments later.
โอเคเดี๋ยวเรามารับตังค์ก่อนครับผมนะเดี๋ยวเราต้องไปตั้งรับไอ้ตัวกราเบียมาติเนลลี่นะครับแต่ก่อนอื่นครับคุณผู้ชมครับตัวหลักๆเนี่ยเราซื้อได้แล้วแต่บางตัวอย่างโจลิงตันเนี่ยผมก็ขี้เกียจรอผมก็ซื้อมาเลยทุกคนครับ สองสามพัน ก็ไม่ต้องเสียได้หรอกคุณผู้ชมครับแล้วก็ดักลาซุยตอนนี้ได้รับมาแล้วเรียบร้อยนะครับมาเดี๋ยวขออนุญาตรับอ่ารับตัวก่อนแล้วกันคุณผู้ชมครับจะได้ประหยัดช่องด้วยตึ้งมาคุณผู้ชมครับนี่คือการเสริมครับมูลค่า หนึ่งแสนสี่หมื่น เอ็ม นะครับอย่างที่บอกวันนี้รวมๆเนี่ยมี สองแสน แน่นอนคุณผู้ชมครับแพงสุดของเราก็น่าจะเป็นตัวไหน สามหมื่นเก้าพัน ตรงนี้รูซิโอครับ จากนั้นเดี๋ยวเรามารับตังค์ครับผมนะตังค์ของเราเนี่ยตัวตอเรสขายออกเรียบร้อยครับก็ถือว่าโอเคครับ สี่หมื่น เอ็ม ก็ถือว่าไม่ได้ไม่ได้ถูกไม่ได้แพงอะไรเนาะ นะครับราคาน่าจะประมาณนี้ครับเดี๋ยวขออนุญาตใช้คูปองด้วยครับ คูปองสักประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันโทษครับมันไม่ได้แพงมากครับที่เหลือเดี๋ยวรับเลยครับรับมาคุณผู้ชมครับอ่ะเท่ากับว่าน่าจะเรียบร้อยแล้วล่ะทุกคนครับผมนะได้ตังค์มา เก้าหมื่น ทีนี้เราจะมาตั้งรับสำหรับกราเบียลมาติเนลลี่ทำไม achievement มันขึ้นแบบ <laughs> ไม่หยุดเลยนะคุณผู้ชมเดี๋ยวขออนุญาตตั้งสูงแล้วกันนะเพื่อแบบมันจะได้แบบชัวร์ๆคุณผู้ชมครับรับมานะครับอ่ะแล้วก็ยังไงเดี๋ยวรอกราเบียลมาติเนลลี่แล้วก็ตัวไมคอนได้เมื่อไหร่เดี๋ยวเรามาปิดคลิปนะครับในระหว่างนี้เดี๋ยวเราเอาตัวของเราเข้าทีมกันดีกว่าทุกคนครับอ่ะย้ายเข้าสู่ทีมครับตัวไหนเล่นได้ผมจะเล่นไปก่อนนะครับเอเดอร์ซอนเข้ามานะครับมูลค่าของเราน่าจะขึ้นไปสองล้านกว่าทุกคนครับเปเล่ตอนนี้ราคาขึ้นนะฮะ เผื่อใครไม่ทราบเนี่ยผมได้เปเล่ประมาณล้านสี่ไม่ถึงล้านห้าคือต้องบอกว่าเป็นราคาที่แบบโอ้โหโคตรดีดีแบบดีจัดๆคุณผู้ชมครับส่วนตำแหน่งที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยก็จะเป็นไอ้ตัวโรนัลโดตัวนี้เดี๋ยวใช้แบกครับแล้วก็ตัวโรเบโตคาร์ลอสอันนี้ก็เล่นได้อยู่นะครับหลักๆเหลือแค่ปีกซ้ายแล้วก็แบ็คขวาครับก็จะจบสำหรับฟูลบราซิลคุณผู้ชมมีการเปลี่ยนแผนเล็กน้อยครับผมนะผมไปตั้งรับไมคอนแล้วเหมือนแบบผมไปกดแบบรีราคาอะไรเงี้ยแล้วผมหลุดจากคิวหนึ่งคุณผู้ชมครับก็เลยไปตั้งรับตัวคาฟูมาแทนปรากฏว่าก็ได้เรียบร้อยครับผมนะรวมไปถึงตัวมาร์ติเนลลี่ด้วยนะครับมาเดี๋ยวเรามารับตังค์แล้วก็เดี๋ยวรับนักเตะมานะครับก่อนไปรับชมไฮไลท์ผมก็ฝากกดไลค์หน่อยแล้วกันคุณผู้ชมครับคลิปนี้ถือว่าเราได้เสริมทัพน่าจะครบพอดีคุณผู้ชมเงินเหลือตรงนี้ครับผมนะ สี่หมื่นห้าพัน เอ็ม สำหรับคลิปต่อไปครับภาพรวมคลิปนี้ก็ถือว่า happy ครับผมนะได้ตัวที่แบบเราอยากได้ครบอยู่ครับส่วนไอ้ตัวคาฟูผมก็ว่าปีนี้เก่งนะฮะตอนแรกที่แบบไม่ได้เลือกเพราะว่าตัว เอฟ พี เราไม่พอครับพอเรามาเปลี่ยนใช้ไอ้ตัวมาร์ติเนลลี่เนี่ย เอฟ พี มันก็เลยพอนะครับอ่ะมาเดี๋ยวลงแทนไอ้ตัว ยู ซี พี โอ ครับผมอ่าตรงไหนตรงนี้ตึงมาเรียบร้อยครับผมนะมูลค่าทีมตรงนี้ครับ สองจุดสาม ล้านล้านครับแล้วก็ทุกตัวตอนนี้กลายเป็นฟูลบราซิลครบทุกตำแหน่งแล้วครับคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาดูครับผมสำหรับตำแหน่งของแบ็กซ้าย อันที่จริงเนี่ยยังเหลืออีกประมาณ ยี่สิบสอง วันเว้ยคุณผู้ชมครับ เพราะฉะนั้นเราจะใช้ชุดนี้ไปก่อนก็ได้นะครับค่อยไปอัพตัวอื่นๆที่แบบเราอยากอัพเป็นบวกแปดอะไรเงี้ยหรือว่าผมจะอัพกาก้าเป็นปีไอคอนหรือว่าปีอื่นที่มันเก่งขึ้นกว่านี้ครับรวมไปถึงไอ้ตัวบวกแปดอย่างไอ้พวกราฟินยาเอยอะไรเอยเงี้ยค่อยมาว่ากันเดี๋ยวผมจะไปลองจัดดูครับว่างบสักประมาณ สี่ห้า แสนเนี่ยบวกแปดจะได้ตัวไหนบ้างนะครับอ่ะชอบใจฝากกดไลค์สักหนึ่งทีครับผมยังไงก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมในคลิปนี้ประมาณนี้ทุกคนครับเดี๋ยวคุณผู้ชมไปรับชมไฮไลท์กันได้เลยครับ